สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารซดน้ำแซ่บๆ อีกแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงปลากระป๋องใส่เส้นร้อนซดน้ำร้อนๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ แกงปลากระป๋องนั่นนะครับ เริ่มต้นด้วยตำพริกสดนะครับ พริกสดความเผ็ดแล้วแต่มักสะดวกผู้ใดมันนะครับเนาะ ตำพริกละเอียดแล้วก็เอาในส่วนของหัวหอมแดงกับกระเทียมมาตำใส่นะครับ ตำจนกว่ามันสิละเอียดแล้วนะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอารากผักชีครับพี่น้อง มาตำใส่นะครับเนาะ ตำจนกว่ามันสิละเอียดเข้ากันเลยนะครับ พี่น้องครับ ตำเครื่องละเอียดแล้วนะครับ ตำเครื่องแกงละเอียดแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของเครื่องแกงนี่นะครับ ขึ้นไปคั่วให้มันหอมๆ ซะก่อนนะครับเนาะ เปิดไฟอ่อนๆ ในการคั่วเครื่องแกงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเปิดไฟแฮง ถ้าเปิดไฟแฮงเดี๋ยวเครื่องแกงเฮาในการคั่วมันสิไหม้สิขมนะครับ มันสิบ่แซ่บนะครับเนาะ คนตุละไปตุละมา ตุละไปตุละมา เครื่องแกงเฮาเริ่มมีกลิ่นหอมแน่แล้วนะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของน้ำก้นครกเนาะพี่น้องเนาะ หรือน้ำล้างครกที่ตำเครื่องแกงนั่นแหละนะครับ มาเทใส่นะครับพี่น้อง เทใส่ลงไปแล้วก็คนๆ เคี่ยๆ แหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของข่าตะไคร้ลงไป แล้วก็ใบมะกรูดลงไป แล้วก็พริกลูกโดดลงไปนะครับเนาะ ใส่พริก ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับ เรียบร้อยก็ถิ่มไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันเดือดนะครับเนาะ ถ้าน้ำเดือดแล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไปครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นเห็ดลิ้นขาวนะครับเนาะ ผู้ใดบ่อยากใส่เป็นเห็ดลิ้นขาว ใส่เป็นในส่วนของเห็ดฟางก็ได้นะครับ หรือเห็ดเฟืองบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ใส่แทนกันก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกผู้ใดมัน แล้วนะครับ เห็ดสุกแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาปรุงนะครับ ปรุงเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลานะครับเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้ว สิ่งที่ขาดบ่ได้ในการปรุงนั่นก็คือ ผงนัว นัวนัว หรือผงชูรสนะครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับ เส้นฮ้อนครับพี่น้อง ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดๆ นะครับเนาะ ใส่น้ำเดือดๆ จังซี่บ่ต้องแช่ยากนะครับพี่น้อง บ่ต้องแช่น้ำยากนะครับเนาะ ในส่วนของเส้นฮ้อนเฮานะครับ ใส่ลงไปแล้วคนให้มันเข้ากันนะครับ พี่น้องครับ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ เส้นฮ้อนสุกกะเอาในส่วนของปลากระป๋องลงไปนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ปลากระป๋องนั้นทั้งเบิดสองกระป๋องนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อย อย่าเพิ่งคนแฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวปลากระป๋องเฮามันมุ่นมันสิบ่แซ่บนะครับ พี่น้องครับ คนเข้ากันดีแล้ว บัดนี้เฮาก็เอาในส่วนของผักมาใส่นะครับเนาะ ผักนั่นก็ง่ายๆ เลย ก็จะมีต้นหอม ชีหอมนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อย ผักมันจะได้สุกไปพร้อมๆ กันนะครับเนาะ ผักเข้ากันดีแล้ว สุกเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ในส่วนของใบ กะเพรานะครับพี่น้องเนาะ ในส่วนของสุดท้ายนะครับ ใบกะเพราหอมๆ ใส่ตอนน้ำเดือดๆ จังซี่ หอมสุดยอดเลยครับพี่น้อง ซดนี่ เอ้ย กลิ่นหอมหวนๆ เลยล่ะนะครับเนาะ ผู้ใดจะใส่เป็นใบผักอีตู่ก็ได้ แทนใบกะเพราก็ได้เนาะ แล้วแต่มักผู้ใดมันนะครับ หรือสิใส่เป็นใบโหระพาก็ได้ แล้วแต่มักนะครับเนาะ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นในส่วนของใบกะเพรา มักความหอมนะครับเนาะ เอ้า บัดนี้มาชิมเบิ่งว่ารสชาติที่เฮาปรุงไปนั้นแซ่บขนาดไหนจั่งใดครับ แซ่บนัวนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วบัดนี้นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีสิปิดไฟนะครับเนาะ เบิ่งหน้าตาแกงปลากระป๋องสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้อง อ่ะ จากนั้นบัดนี้เฮาก็ไปตักใส่ถ้วยซดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็แซ่บนะพี่น้อง หรือข้าวสวยก็ดีนะพี่น้อง เมนูนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิเป็นจั่งใดกินให้เบิ่งให้ชม หรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านหุ่นหมีนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ